นี่ค่ะวันนี้แม่ลีได้บูชาธูปนะคะ เขาว่าแม่นนักเลยขอบูชา แล้วก็เอามาจุดวันนี้ค่ะวันพระ งวดวันที่สิบเจ็ด มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ เขาว่าเห็นในธูปเลขไหนก็จะออกเลขนั้นค่อยก็เลยจุดนี่ต่อหน้า หลวงพ่อทันใจแล้วก็ หลวงปู่สวงแล้วก็หลวงพ่อมณี หลวงปู่เจียมนะคะ นี่ แล้วก็ปราสาทภูมิโปนนะคะนี่ ขอจุด เสี่ยงทายดูด้วยอำนาจแห่ง หลวงปู่ทุกองค์นะคะนี่จะดลบันดาลให้ ธูปที่คุณแม่ลีบูชามานะคะ ออกให้ตรงนะคะอย่าหลอก นี่ธูป นี่ค่ะ เลข ข้างบนเป็น เหมือนแปดแล้วก็เหมือนสามนะคะแล้วก็หกเก้า งวดวันที่สิบเจ็ดมกรานะคะ นี่ โอ้ยชัดเลยอ่ะ แปดหกเก้าหรือสามหกเก้านะคะ นี่ขอต่อหน้าหลวง พ่อทันใจแล้วก็หลวงปู่สวง หลวงพ่อทุกองค์นี่หลวงปู่เจียมนะคะ